ช่วงนี้ที่ฝรั่งเศสทางตอนใต้ฝนตกอากาศหนาวค่ะทุกคน ตอนเช้าไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนแปดโมงครึ่งแล้วฟ้ายังมืดอยู่เลยค่ะ ช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่ทดสอบจิตใจคนไทยในต่างแดนสุดๆ <laughs> บางคนต้องตื่นไปทำงานตั้งแต่ตีห้าหกโมงฟ้ายังมืดอยู่เลยนะคะทุกคนบวกกับอากาศหนาวลำบากมากเลยค่ะ ช่วงนี้ที่ร้านลูกค้าก็เยอะหน่อยค่ะ ส่วนมากจะเป็นห้างร้านบริษัทนัดกันมาทานข้าวเที่ยง เที่ยงนี้นะคะ ลูกค้าพลุกพล่านมากเลย บางคนนี้โทรมาตั้งแต่ยังไม่ถึงร้านเลยค่ะ เขากลัวนานจะไม่ได้กิน เพราะว่าเขารีบ ก็โทรมาจองไว้ก่อนเลยว่าจะกินอะไรตั้งแต่ยังมาไม่ถึงร้าน โต๊ะนั้นก็รีบโต๊ะนี้ก็รีบเรานี่หัวหมุนเลยค่ะ เขามีเวลาทานข้าวเที่ยงสองชั่วโมงนะคะ ที่ฝรั่งเศสเขาพักเที่ยงถึงบ่ายสองค่ะ เสร็จจากเที่ยงก็ได้ไปพักผ่อนนิดหน่อยตกตอนเย็นก็มาขายของให้ลูกค้าเอากลับไปทานบ้านค่ะ ของที่ลูกค้าเอากลับไปทานบ้านส่วนมากจะเป็นซูชิ แล้วก็อาหารไทย อาหารไทยก็จะมีผัดไทย ข้าวผัด ต้มยำพวกนี้ค่ะขายดี ช่วงนี้ที่ร้านเราก็วุ่นๆอยู่กับการคิดเมนูที่ให้มันเข้ากับเทศกาลค่ะทุกคน ที่ร้านเราจัดบุฟเฟ่ต์ใหญ่วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็คืนวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็เที่ยงวันที่หนึ่งค่ะแต่จะเป็นบุฟเฟ่ต์ใหญ่พิเศษสำหรับปีใหม่ค่ะ ก็จะมีพวกตับเป็ด มีกุ้งมังกร มีไก่งวงยัดไส้ แล้วก็ซอสเห็ดโมรี แล้วก็มีเนื้อสันใน แล้วก็จะเป็นเซลมอนลมควัน หรือว่าเซลมอนหมักกับกับบีทรูทค่ะ วันนี้หวานกำลังจะทำคลิปค่ะ จะเราหมักเซลมอนไว้แล้ว พรุ่งนี้มันถึงจะเป็นหวานถึงจะชำแหละได้ แล้วก็คลิปมันถึงจะเสร็จสมบูรณ์ค่ะทุกคน แล้วก็ช่วงปีใหม่แล้วก็ขายอาหารให้ลูกค้าสั่งไปทานบ้านด้วยค่ะ ที่ใครไม่อยากจะทำอาหารเองเขาก็จะมาสั่งเราเป็นชุดค่ะ ช่วงนี้ทั้งหนาวทั้งฝนค่ะ ตอนเย็นลูกค้าจะน้อยกว่าตอนเที่ยงอีกค่ะ แต่ถ้าช่วงหน้าร้อนนะคะ ตอนเที่ยงลูกค้าจะน้อยตอนเย็นลูกค้าจะเยอะค่ะ ก็แล้วแต่ช่วงค่ะ ทำงานร้านอาหารค่ะทุกคนเวลาลูกค้าเยอะๆเราจะทำงานง่ายกว่าลูกค้าน้อยอีกค่ะ ของที่เราสั่งมามันก็จะหมุนเวียนขายออกตลอดของเราก็จะได้สดตลอด แต่ถ้าช่วงไหนที่ลูกค้าน้อยของก็จะเสีย อย่างปลาที่หวานสั่งมาทำซูชิทุกสองวันหวานจะต้องเปลี่ยนออกค่ะ ถ้าไม่ได้ทำซูชิเราก็จะแปลเปลี่ยนไปทำเมนูอย่างอื่น เพราะว่าซูชิกินดิบถ้าปลาไม่สดนี่ก็คือเสียลูกค้าเลยค่ะหวานไม่กล้าเสี่ยงทำร้านอาหารยิ่งเราขายแต่ของเกรดดีๆต้นทุนมันสูงมากเลยค่ะทุกคนความเสี่ยงก็สูง ถ้าลูกค้าไม่มีของก็จะเสียก็ดีหน่อยค่ะส่วนมากลูกค้าที่มาร้านหวานเขาจะจองมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะจองมาก่อนค่ะก็จะได้ให้เรารู้ช่วงนี้เมนูไทยที่หวานทำก็จะมีปลานึ่งมะนาวมีก๋วยเตี๋ยวหมูแดงมีต้มยำทะเลด้วยค่ะแหนงปลาก็มีส่วนเมนูขายดีช่วงนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์ย่างค่ะกับซอสครีมช่วงนี้จะเป็นหน้าของฤดูกาลหอยเชลล์ค่ะหอยเชลล์จะไม่แพงมากเท่าไหร่นี่ค่ะซอสเขียวๆที่เห็นนี้หวานใส่ต้นผักที่ชื่อว่าเคซองค่ะมันจะคล้ายๆกับผักสลัดเราก็จะเอามาเคี่ยวใส่กับครีมแล้วก็บดมันก็จะออกมาเป็นเขียวๆอย่างนั้นค่ะใช้เสิร์ฟกับหอยเชลล์ก็จะเข้ากันได้ดีค่ะแต่กว่าจะได้มาเป็นซอสเราก็จะเคี่ยวไวน์ขาวก่อนใส่หอมหัวแดง เดี๋ยววันหน้าก็จะทำคลิปแบบละเอียดให้ดูค่ะ ถ้าใครสนใจสูตร อย่างที่บอกว่าที่ร้านส่วนมากหวานจะทำอาหารตามฤดูกาลค่ะ ช่วงนี้ก็จะฤดูกาลหอยเชลล์อย่างที่ผ่านมาก็จะเป็นฤดูกาลเห็ด เราก็จะทำเมนูเห็ดเยอะหน่อย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าหวานว่างหวานจะทยอยลงสูตรเมนูสำหรับเทศกาลช่วงนี้บ่อยๆนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ